บรรยากาศรอบๆของการตั้งศาล วิดีโอไอ้ บรรยากาศรอบๆนะเจ้า
เอาละอ่ะแท็กซัสซีรี ผู้หนิงซื้อไม้มา
คณะผู้บริหารนะเจ้า
ขอถอน
ตั้งย้ายศาลพระภูมิเจ้าตี่วันนี้
อันนี้เก่าละลูกจ้างขอ
ผ้านี่เขาเจ๊กี่สีนี่ เลิกไอ้มี่อ๋อ ไฟเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง บรรยากาศรอบๆนะเจ้า เดินมาเลย วันนี้เขายังอย่างกันเจ้า ยังอย่างกัน ไว้เจ้าตีเนาะ
เอาบริกรรมมาเป็นห่อเลยอีก แม่นเอามา เขาบริกรรม มาเป็นห่อเลยไง เอามาให้นายกเลย
หาหนาวสองตัวสาม